ตอนที่364ฉลองที่บ้านเป็นปีสุดท้าย ระหว่างที่พูดบัณฑิตหนุ่มก็วางไพ่เสร็จแล้วเจ้าของที่ดินชนะหลินจือเหยียนและนางเฟิงนับเงินอีแปะให้เขาคนละ9เหรียญส่วนหลินเว่ยเว่ยยังไม่ยอมแพ้เล่นอีกตา ตาถัดมา นางเฟิงได้ไพ่ระเบิดมา1ใบเจ้าของที่ดินยังเป็นเจียงโม่หานแต่ก็ผิดคาดเนื่องจากไพ่ที่เขาได้มีแต่แต้มดีๆตลอดเขาเลือกลงไพ่ระเบิดก่อนเช่นกัน ดังนั้นหลินเว่ยเว่ยจึงลังเลที่จะลงไพ่ระเบิดในมือชาวนาแบบตน เจียงโม่หานยังลงไพ่คู่อีก2ใบหลินเว่ยเว่ยและนางเฟิงปรึกษากันว่าจะใช้ไพ่เอแต่ใครจะคิดว่าเขามีไพ่แต้ม2อยู่อีกคู่หนึ่งถ้าไม่ลงไพ่ระเบิดในเวลานี้แล้วยังจะใช้ในเวลาไหนอีก แต่แล้วเรื่องเหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้นบัณฑิตหนุ่มมีไพ่ไม้ตายอยู่อีกคู่ไพ่ราชาเหนือราชาหนึ่งสุดท้ายก็ได้แต่มองเขาวางไพ่แต้ม3ต่อด้วยแต้ม4และคว้าชัยชนะตานี้ไปในที่สุด ไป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 ทางโน้นเลยให้แม่ของข้าเล่นบ้างเมื่อเอาชนะไม่ได้หลินเว่ยเว่ยก็เริ่มไล่คนเพราะหากมีบัณฑิตน้อยอยู่ด้วยคนอื่นมีแต่แพ้กับแพ้ นางหวงฝึกเล่นตามสักพักหนึ่งแล้ว นางพูดด้วยความเขินอายแม่ยังเล่นไม่ค่อยเป็น พี่สาวคนโตกำลังจดจ่ออยู่กับเกมไพ่ไม่เป็นไรเจ้ากับประเดี๋ยวข้าช่วยดูให้ท่านแม่เอง หลินจือเหยียนไม่เห็นด้วยทันทีพวกท่านมีกันสองคนรังแกข้าที่เล่นคนเดียวไม่อายกันบ้างหรือ เจ้าหนูน้อยปีนขึ้นมาอยู่ข้างเขาก่อนจะพูดอย่างคนที่คิดการใหญ่พี่สามข้าเป็นพวกเดียวกับท่าน หลินจือเหยียนผลักเขาเบาๆเจ้าจะทำอะไรได้ดูไพ่เข้าใจหรือไปไปไปอย่ามากวน เจ้าหนูน้อยมุ้ยปากหลินเว่ยเว่ยกวักมือเรียกเขามาพี่รองจะสอนเจ้าเล่นอูจือฉีสองเสี่ยวร่างก็มาด้วยพอเล่นเป็นแล้วเจ้าสองคนจะได้เล่นด้วยกัน เสี่ยวร่างขานรับพร้อมรอยยิ้มหลินเว่ยเว่ยวาดตารางขึ้นมา จากนั้นก็ออกไปหยิบหินก้อนเล็กมาจากเชิงเขาและยังหักกิ่งไม้เป็นท่อนเล็กๆตัวนางใช้เศษกิ่งไม้ ส่วนเจ้าหนูน้อยใช้ก้อนหินผลัดกันวางคนละก้อนไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือแนวทะแยงถ้าต่อได้5ก้อนโดยไม่ขาดจากกันก่อนถือว่าคนนั้นชนะมาให้เจ้าเริ่มก่อน เจ้าหนูน้อยจำกฎของอูจือฉีได้อย่างรวดเร็วจึงวางหมากอย่างสนุกสนานแต่เนื่องจากเขาเป็นมือใหม่ยังไม่เข้าใจรูปแบบเกมในหลายด้านจึงทำให้แพ้หลายตาติดกัน เจียงโม่หานคอยมองอยู่ด้านข้างเขาทนเห็นหลินเว่ยเว่ยรังแกเด็กไม่ไหวจึงเข้าไปชี้แนะให้สองสามตาบางครั้งตอนที่เจ้าหนูน้อยจะแพ้เขาก็เข้าไปชี้แนะอีกเล็กน้อย ในที่สุดเจ้าหนูน้อยก็คว้าชนะมาครองหนึ่งครั้งแล้วเขาร้องตะโกนด้วยความดีใจหลินเว่ยเว่ยหันไปถลึงตาใส่เจียงโม่หานด้วยความไม่พอใจดูหมากไร้วาจาถือเป็นสุภาพบุรุษเข้าใจหรือไม่ เจียงโม่หานเหลือบมองนางข้าแค่ทนเห็นคนรังแกเด็กไม่ไหว หลินเว่ยเว่ยจ้องเขาอย่างดุร้ายก่อนจะสละตำแหน่งให้เสี่ยวร่างเด็กน้อยสองคนที่มีอายุไล่เลี่ยกันจึงเริ่มเปิดฉากปะทะกันทันที เป็นธรรมดาที่หลังจากเจียงโม่หานถอยออกมาก็จะมีคนได้ชัยชนะแตกต่างกันไปหลินจือเหยียนเรียนหนังสือพอใช้ได้แต่ถ้ามาเล่นเกมแล้วก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเขายังสู้นางเฝิงไม่ได้ด้วยซ้ำหลินเว่ยเว่ยเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วเข้าไปลากตัวบัณฑิตหนุ่มไปตามข้าไปหอเกี๊ยวบัณฑิตน้อยเอ๋ยเจ้าคือปีศาจร้ายไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ชนะตลอดคนอื่นไม่อยากเล่นกับเจ้าแล้วดังนั้นข้าจะพาเจ้าไปทำงานหนักอันทรงเกียรติ เจียงโม่หานพูดไม่ออกขอบใจแต่วันหลังไม่ต้อง พอนางหวงเห็นแบบนั้นก็รู้สึกไม่ดีหานเอ๋อเจ้ามาเล่นเถิดประเดี๋ยวข้าไปห่อเกี๊ยวเอง นางเฟิงรีบคว้ามือนางไว้ไม่ต้องถ้ามีเขาอยู่เงินในกระเป๋าของข้าจะไม่พอให้เขาแล้วปล่อยเขาไปเถิดทั้งปีเรามีเวลาว่างกี่วันเชียวอย่างไรก็ควรได้เพลิดเพลินจากโชคลาภของเด็กๆบ้าง บุตรสาวคนโตตระกูลหลินก็จะไปช่วยเช่นกันแต่ถูกนางเฟิงคว้าตัวไว้เจ้าก็พักบ้างปีหน้าก็ไม่ได้อยู่ฉลองปีใหม่ที่บ้านตัวเองแล้วทำตัวสบายๆในการฉลองปีใหม่ที่บ้านเป็นปีสุดท้ายเถอะ หลังจากบุตรสาวคนโตตระกูลหลินได้ยินแบบนั้นก็หน้าแดงขึ้นมาทันทีน่าอายจังแต่ก็ยังมีความรู้สึกทำใจไม่ได้และเสียใจอยู่ด้วยพวกเด็กสาวอายุมากกว่านางที่ออกเรือนไปแล้วต่างพูดว่าไม่มีชีวิตที่ไหนสบายเท่าบ้านมารดาอีกแล้ว เมื่อไปถึงบ้านสามีความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีพี่สามีกับลูกสะใภ้ล้วนจัดการได้ยากและสิ่งอันตรายที่สุดคือสามีไม่เป็นหนึ่งเดียวกับภรรยา นางจึงต้องทำงานเหนื่อยที่สุดกินของแย่ที่สุดและยังต้องคอยรองรับอารมณ์ ราวกับนางเฟิงอ่านใจนางออกจึงลงไพ่ไปพลางพูดไปด้วยไม่ต้องกังวลว่าที่สามีของเจ้าดูเป็นคนดีไม่มีนิสัยแย่อะไรเลยแค่ใช้อาหารอร่อยมัดใจไว้เขาก็รักเจ้าหมดใจแล้วไม่ใช่หรือ พอนึกถึงคู่มั่นตัวอวบและชอบยิ้มอย่างโง่งมเวลาเห็นนางแล้วบุตรสาวคนโตตระกูลหลินก็อดไม่ได้ที่จะก้มหน้าลอบยิ้มเจ้าหนอนหนังสือนั่นนอกจากมีใจใฝ่การเป็นนักปราชญ์แล้วก็ไม่ใช่คนหลายใจอะไรแค่ชอบของอร่อยถือว่าเอาใจง่ายจริงๆ พ่อสามีกับแม่สามีก็นิสัยดีเจ้าแค่ปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนผู้อาวุโสในบ้านตัวเองทั้งเคารพและรักเดิมทีพวกเขาก็ลำเอียงรักบุตรชายคนเล็กอยู่แล้วย่อมรักเจ้าไปด้วยแน่นอนส่วนพี่สะใภ้ของเจ้าแม้จะเป็นคนเก่งแต่ก็มีศีลธรรมและมีเหตุผลแม่สามีของเจ้ายังพูดว่าจะแบ่งทรัพย์สินในครอบครัวให้เรียบร้อยเช่นนี้ต่อไปก็จะไม่ขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์กันอีกแท้จริงแล้วก็ไม่ได้มีแรงกดดันอะไรเลยเสียงของนางเฟิงมีพลังพิเศษในการปลอบโยนผู้อื่น อีกอย่างถ้าบ้านสามีรังแกเจ้าคนทางบ้านมารดาอย่างพวกเราก็ไม่ได้กินหญ้าเป็นอาหารแค่เสี่ยวไว้คนเดียวก็พลิกบ้านพวกเขาได้แล้วเจ้าเชื่อไหมล่ะนางเฟิงหัวเราะฮ่าฮ่าขณะยกว่าที่ลูกสะใภ้ของตนขึ้นมาล้อเล่น หางคิ้วของบุตรสาวคนโตตระกูลหลินกระตุกเชื่อสิหลังจากมากวนประสาทนางเสร็จยังทำให้นางต้องด่าอีกยกหนึ่งด่าจนนางหมดปัญญาจะสรรหาคำด่าต่อส่วนนางน้องรองยังลอยหน้าลอยตาพลางบอกว่านางสมควรแล้วที่โดนกลั่นแกล้ง